ค่ะวันนี้นะคะก็มาพับกบกับแอดมินเอ็ดเช่นเคยเลยนะคะ วันนี้นะคะก็ แอดมินนะคะมีสาระดีๆมาบอกกันนะคะเป็นเกษตรในเมืองกรุงนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการเกษตรนะคะของที่บ้านเพื่อนแอดมินนะคะกนกรัฐทูบทองนะคะ เพื่อนของแอดมินค่ะ อันนี้จะเป็นสวนที่บ้านนะคะ ก็คือจะปลูกเอาไว้หลายอย่างมากเลยนะคะ คือแบบร่มเย็นมาก แล้วก็ส่วนพื้นที่ตรงนี้นะคะ ก็คือเขากำลังจะถมเพื่อสร้างบ้านแล้วนะคะ ก็จะมีเป็นท้องร่องอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะปลูกกะเพราเอาไว้นะคะเก็บไว้กินเอง ก็คือแบบช่วงโควิดนะคะ ก็แบบ ปลูกของไว้กินเองเนี่ย มันก็จะช่วยลดค่าใช้จ่ายในหลากหลายอย่างได้นะคะ นี่แล้วก็มีไม้ เดิน ข้ามไปอีกฝั่งด้วยนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นท้องร่องแล้วมีเตยหอมมีกะเพรานะคะ ตอนนี้กะเพราเพียบเลย ซึ่งแน่นอนค่ะว่าเดี๋ยวแอดมินนะคะ ก็ต้องไป ตัดกะเพราแล้วก็เตยหอมนะคะ เอาไปให้น้องหนูแกสบี้ที่บ้านนะคะ นี่อันนี้มีต้นมะม่วงด้วยนะคะ ต้นเล็กก็จริงนะคะ แต่ว่าออกลูกแล้วกินได้ด้วย นี่ค่ะสำหรับใครที่แบบอยากทำการเกษตรนะคะ ก็ คือแบบเป็นเกษตรในเมืองกรุงมีพื้นที่แบบ ไม่เยอะมาก แต่ว่าเราก็สามารถทำได้นะคะ แล้วก็อันนี้คือเอาไปดัดแปลงได้นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นแบบที่เลี้ยงปลานะคะ นี่นะคะกะเพราเพียบเลย แล้วก็มีมะละกอมีกล้วยนะคะ ก็คือพืชผักสมุนไพรนะคะ จะมีครบหมดทุกอย่างเลยนะคะ มีต้นไม้ใหญ่ด้วย อันนี้ก็คือแบบ ปลูกแบบคล้ายๆที่บ้านต่างจังหวัดของแอดมินนะคะ มีความเป็นธรรมชาตินะคะ สดชื่น นี่เป็นเตยหอมนะคะ ที่เขาปลูกไว้ คือสามารถเอาไป modify หรือ DIY ได้นะคะ ก็คือสำหรับใครที่แบบอยู่บ้านแล้วก็มีพื้นที่ไม่ได้เยอะเท่านี้นะคะ ก็แบบใส่เป็นกระถางใหญ่ได้นะคะ แบบกระถางหนึ่งปลูกเตย อีกกระถางหนึ่งปลูก เป็น อะไรนะ เขาเรียกว่ามัมเบอร์รี่หรือลูกหม่อนอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้ กระถางหนึ่งปลูกเตยหอมอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือแบบปลูกไว้กินเองนะคะ ก็สามารถทำได้นะคะ ปลูกอยู่ในกระถางใหญ่เนี่ยสามารถปลูกได้ ตอนนี้ที่บ้านแอดมินก็กลายเป็นสวน เล็กๆ เป็นแบบเหมือนสวนต้นกระบองเพชรนะคะ ต้นเล็กๆไปแล้ว แบบ เป็นแบบมินิสวนนะคะ แบบ DIY นะคะ ได้แรงบันดาลใจมาจากที่นี่นะคะ บ้านเพื่อนค่ะ อันนี้เป็นนกหงส์หยกนะคะ ที่ทางบ้านเพื่อนเลี้ยงเอาไว้นะคะ น่ารักน่าเอ็นดูมากๆเลย ส่วนของแอดมินนี่เลี้ยงนกซีบรานะคะ นี่นะคะ บางอย่างเนี่ยเขาก็จะปลูกใส่กระถางเอาไว้แบบนี้นะคะ นี่อย่างว่านหางจระเข้นะคะ มีประโยชน์มาก อันนี้ที่บ้านแอดมินก็ปลูกเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันช่วยได้หลายๆอย่างนะคะ เป็นสมุนไพร เวลาโดนน้ำร้อนลวกเนี่ย โอ้โห กำลังดีเลยค่ะ ตัดมาทา รับรองหาย เพราะแอดมินเคยโดนประจำ อันนี้ก็จะเป็นร่องน้ำที่แบบระบายน้ำออกนะคะ แล้วก็จะมีเลี้ยงไก่ด้วย ก็จะเลี้ยงแบบนี้นะคะ คือแบบใช้พื้นที่ไม่เยอะมาก แต่ก็สามารถเลี้ยงได้ น่ารัก น้องไก่อยู่ไหนเอ่ย มาทางนี้หน่อย โอ้โห เผยโฉมหน้า อันนี้จิกไหมเอ่ย นี่เป็นไก่ไข่ใช่ไหมเนี่ย ใช่ นี่จะเป็นไก่ไข่นะคะ ของที่บ้านต่างจังหวัดแอดมินนะคะ เลี้ยงเป็นไก่ชนนะคะ ไก่ไข่ก็ตัวโตก็จะประมาณนี้นะคะ ซึ่งที่สนามหลวง2นะคะ ที่แอดมินเนี่ยเคยไปรีวิวนะคะ ก็มีลูกไก่ไข่ลูกเป็ดไข่ด้วยนะคะ ก็คือแบบซื้อมาแล้วก็เลี้ยงพื้นที่ประมาณนี้ค่ะ ได้กำลังดีนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบสวนมินินะคะ เดี๋ยวแอดมินพาไปดูแบบที่เป็นใส่กระถางนะคะ ใส่เป็นกระถางปูนหรือว่าเป็นกระถางแบบ ธรรมดาก็ได้นะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นร่องน้ำนะคะ เลี้ยงปลา นี่มีปลาเต็มเลยนะคะเนี่ย อันนี้รู้สึกเหมือนเป็นปลาหางนกยูงนะคะ น่ารักน่าเอ็นดูนะคะ เป็นร่องเลี้ยงปลาสวยงามนะคะ แล้วก็มีไม้ดอก นี่นะคะ เลี้ยงใส่เป็นกระถางแบบนี้ก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นที่ต้องเป็นกระถางปูนนะคะ แบบใช้เป็นกระถางพลาสติกที่แบบลูกใหญ่หน่อยก็ได้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือจะเลี้ยงใส่ไว้ในกระถาง ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ กล้วยนะคะ ออกเครือใหญ่มาก แต่ว่ามันย้อนแสงนิดนึงนะคะ แดดออกค่ะ มองไม่ค่อยเห็น ค่ะ ก็สำหรับใครนะคะที่แบบอยากปลูก เอาไว้ทานเองนะคะ รับประทานเองอย่างนี้นะคะ เนี่ยมีผักมีผลไม้มากมายนะคะ ก็ประหยัดเงินไปได้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าปลูกแล้วกินไม่หมดก็สามารถนำมาขายเป็นรายได้เสริมก็ได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่แบบดีมากนะคะ สำหรับใครที่ แบบอยากปลูกต้นไม้ปลูกพวกพืชผักสวนครัวนะคะ ปลูกสลัดผักเนี่ยก็คือสามารถปลูกได้นะคะ ถึงจะมีพื้นที่จำกัดแต่ว่าถ้าเรา จัดพื้นที่ให้ดีๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะปลูกได้นะคะ แล้วก็ที่ หลักๆที่ปลูกเนี่ยก็คือจะเป็นแบบสวนแบบที่เรา เป็นพืชผักสวนครัวที่กินได้แล้ว คือปลูกมาเนี่ย เราไม่ต้องไปเสียเงินซื้อแล้วก็ปลอดภัยกับตัวเราเองด้วย ตรงที่ว่า อย่างหนึ่งละข้อหนึ่งเลยก็คือมั่นใจว่าไม่มียาฆ่าแมลงแน่นอน เพราะว่าเราเป็นคนปลูกเอง 2เลยก็คือ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายไปซื้อผักหรือผลไม้ที่ตลาดนะคะ เพราะว่าเราปลูกเองแถมยังมีรายได้เสริมขึ้นด้วย อันนี้ก็จะเป็นข้อดีของการที่ปลูกพืชผักสวนครัวเองนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเกษตรใจกลางเมืองกรุงนะคะ ก็คืออยู่ที่เมืองกรุงเลยนะคะ แต่ว่าคือบรรยากาศก็จะแบบเหมือนต่างจังหวัดมีความร่มรื่นร่มเย็นนะคะ เป็นสุขนะคะ เห็นแล้วก็สบายตาสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากปลูกต้นไม้ที่เป็นผักผลไม้นะคะ เอาไว้รับประทานเองเนี่ย ก็สามารถนำไป modify นำไปปลูกได้นะคะ ไม่ว่าจะอยู่เป็นแบบอพาร์ตเมนต์ก็สามารถปลูกได้เช่นกันนะคะ อย่างของแอดมินเนี่ยก็ปลูกเอาไว้เช่นกันค่ะ ของแอดมินเนี่ยที่ปลูกเอาไว้ก็จะเป็น ว่านหางจระเข้แล้วก็ลูกหม่อนหรือมัมเบอรี่นะคะ ที่ปลูกเอาไว้กินนะคะ ส่วนที่เหลือส่วนมากก็จะเป็นข้าวสาลีของนูแกสบี้แล้วก็เป็นต้นกระบองเพชรนะคะที่แอดมินปลูกไว้ขายค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ